เกตก่อน
ก่อน
ได้
ได้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้พวกไอ้พวกทดลองออกมาดิ
มาดิ
ใครอยากเจอฉันเหรอ
ใครอยากเจอฉันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาคนเดียวคิดว่าเก่งเหรอวะ
เก่งเหรอวะ
จัดเลย
จัดเลย
อืมจึงฉันไม่มีตาเว้ย
ตาเว้ย
โง่จังวะ
จังวะ
ชิงโอ้ย
โอ้ย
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 เออเออเออใครท้าฉันวะ
ใคร ท้าฉันวะ
ฉันเอง
ฉันเองแหละ
สู้กันดิ
สู้กันดิ
มาดิ
มาดิ
โอ้ย
โอ้ย
มาแข่งกัน
มาแข่งกัน
ยิงปืนเลเซอร์
เลเซอร์
โอ้ยจูอืมเร็ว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 อืมโอ้ย
โอ้ย
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
แกทำหัวหน้าฉันเหรอวะ จูจูจูเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเร็ว
ไปเร็ว
เฮ้ยเจ้าไดโนเสาร์
เสาร์
รีบหนีเร็ว
หนีเร็ว
เกตก่อน
ก่อน
น้องขวางมันไว้
มันไว้
ถ้ามันมาปุ๊บก็โจมตีแม่งเลย เดี๋ยวฉันจะไปอัปเกรดก่อนนะเว้ย
นะเว้ย
โอเคครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายมาแล้วบ้าเดี๋ยวเพิ่งข้าพวกเราไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มามา
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
สู้มาดิ
มาดิ
ฉันจะพีชี
ชี
เอออ่ะอ่ะอ่ะไม่นะ
ไม่นะ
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 อู้ไม่
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันจะต้องเอาปืนยิงมัน
ยิงมัน
ยิงฐานทัพ
ยิงฐานทัพ
เร็วเร็วยิงยิงยิงกันเร็วๆฉันจะฉันจะบุกเข้าไปข้างในเอง
เอง
ไปช่วยเพื่อนมาเร็ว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 ฐานทัพปิดแล้ว
ปิดแล้ว
เฮ้ยทำไมช่วยได้แค่นี้
แค่นี้
โอ้ขอโทษนะ แต่ประตูมันปิดไวเกินอ่ะ ไม่นะ
ไม่นะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะออกมาเลยไอ้พวก Skibidi ลมดู
ลมลง
มา
มา
มาเร็วเร็วสู้เร็วมามา
มา
เจือเอ้ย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 ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ไม่
ยิง
ยิง
ฉันฉันมาช่วยแล้วฉันก็คือนกนั่นเองโอ้ฉันจะยิงฉันทับมันให้พังเลยลงมาเลยมางูงูเฮ้ยไอ้ฐานทัพนี่นะนี่นะนี่นะไม่ไม่ไม่น้องต้องเจอผ้าไม้ตายพวกฉันหน่อยซะแล้วเผาไฟพวกนี้หมดเลยจ้ามาสิเอ้ยเอ้ยเผามาแม่งเลยโอ้โหอ่ะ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 อืมมาเลย
มาเลย
เฮ้ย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 จ้าเฮ้ยฉันจับ
ฉันจับ
มา
มา
มาสู้กันเลย
เลย
มามาดิงโอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวฉันช่วยเองแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
มา
มา
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
เลเซอร์เลเซอร์มา
เลเซอร์มา
ยิงยิงช่วยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วชิงชิงเฮ้ยเฮ้ยชิงชิงอ๋อเฮ้ยเฮ้ยจูโอ้ปุงจือจูเร็ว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 เรารีบกลับแล้วฉัน
ฉัน
ต้องเจอ
ต้องเจอ
พวกเรารีบกลับแล้วฉันจะฆ่าพวกแกให้ไม่เหลือเลยโจจะไม่ฆ่าเพื่อนฉันหรอกจิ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 กอืม พวกเราทำสำเร็จแล้ว แต่ก็เหลือไอ้ตัวบอสอะที่น่าจะยังไม่ตาย ส่วนพวกเรากลับกันเถอะ แล้ว
พวกเราสลับ
เราสลับกันมาก
กันมากเลยอ่ะ
ฉันดัก
ฉันตั้งนาน
ตั้งนาน
เว้ย
ไม่นะ
ไม่นะ
ฉันจะสู้เอง
สู้เอง
แกต้องตาย
ตายก่อน
ฉันจะฆ่าแกวันนี้แหละไอ้เจ้านก
นก
ไอ้กัดแม่งเลย มา
มา
ยิงเลเซอร์
ยิงเลเซอร์
โอ้ ฉันจะยิง
ฉันจะยิง
ไอ้แก
แก
ตายไป
ตายไปซะเถอะ
ซะเถอะ ไอ้เจ้าแขน
ไอ้เจ้าแขนเรา
เรา มาสิ
มาสิ
โอ้ยทำไมแก
ทำไมแกรับเลเซอร์ได้ไง
เออก็แกโง่ไง
ไง
โอ้ย
โอ้ย
อ่า ฉันไปก่อนละ
ไปก่อนละ
โอ้ โอ้ย ตอนนี้
ตอนนี้
นกหายไปไหน
ไปไหน
เนี่ยนกบาดเจ็บมาก แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่านกมันจะรอดไหมนะ
ไหมนะ
เราก็ขอให้นกรอดก็แล้วกันนะ โอเค แต่
แต่
ฉันก็ต้องสงสารนกหน่อย เดี๋ยวฉันเอามันไปรักษาก่อน ตอนนี้ฉันก็รักษาแค่นี้นะ อ่าแต่เราก็ไม่รู้ว่า ต่อไปเราจะเจออะไร เราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเอาไว้ นี่ ฉันมีปืน ฮ่าแกไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้น พวกลูกน้องจัดการเลย มา ฉันไปก่อนละ เฮ้ย ยิง จริงจริงโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยฉัน ยิง เฮ้ยเผาหน้าแม่งเลย ฉันก็จะสู้ด้วยเหมือนกัน อ่ะอ่ะอ่ะไม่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 โอ้ย
โอ้ย
ดู เอาฉันโดนลุมจุง
ลุม
ชิง ชิง ไอ้ชอย
โอ้ย
จากการให้เรียก
การให้เรียก
ยิงปืนถล่มด้วย
ด้วย
จุง ชิง ชิงโอ้ยติ๊ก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  แกไม่ตายเขาวะ จากคิดว่าจะเก่งแล้วไอ้จิ๊ก ชิง จูติง วู จู โอ้ย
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 พวกเราก็บาดเจ็บมากเลยอะ โอ้ยทำไมมันโหดขนาดนี้
ขนาดนี้
เราอุตส่าห์เก็บมายังไม่พอ อีกเหรอ
อีกเหรอ
เราต้องอัปเกรดเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
สินะ
นะ
แต่ตอนนี้คงไม่มีเวลาแล้วแหละ
แล้วแหละ
เพราะเจ้านั่น
เจ้านั่น
ก็น่าจะใกล้อัปเกรดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พร้อมกันมากเลย
เรา
วางแผนกันก่อนนะ
ก่อนนะ
เราจะบุกเข้าไปในฐานทัพมัน
ทัพมัน
แล้วก็
แล้วก็
ล่อให้ไอ้เจ้าหัวหน้ามันมาตายตรงนี้
ตรงนี้
โดยการ
โดยการ
เราต้องส่งคนล่อมา
ล่อมา
แล้วเรา
แล้วเรา
ก็ให้ไอ้พวก
ไอ้พวก
สามโหดตัวโหด
ตัวโหด
จากการ
การ
แล้วให้มันตายไปซะ
ไปซะ
เคเค
เค
ไปไปไป
ไปไปไป
เดี๋ยวเราต้องไปล่อมันกัน
มันกัน
โอ้ยไอ้หัวหน้าอะไรฝั่งทดลองอะไรอะกากว่ะ
กว่า
เสียงอะไรวะ
เสียงเลยวะ
เก่งได้แค่เสียงเหรอ
เสียงเหรอ
แกพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เออมาสิ
มาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แกโหดนักเหรอ
นักเหรอ
มาเจอพวกเราหน่อย
เราหน่อยไหม
มาดิ
มาดิ
อืมโอ้ย โอ้ มาดิ
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
ยังสู้ได้แป๊บเดียวเอง
ยังสู้แป๊บเดียวเอง
มันหนีไปอีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
แต่เลเซอร์มันโหดเลยนะเนี่ย
เนี่ย
เราต้องใส่
เราต้องใส่
อ่าเกราะเพิ่มเติมหน่อยถึงเราจะสามารถทนเลเซอร์มันได้
มันได้
เราวางแผนกันก่อนนะ
หนูนะ
นะครับ
อะไร
อะไร
ตอนนี้
ตอนนี้
ฝั่ง
ฝั่ง
ฝั่งเรา
ฝั่งเรานั้นเริ่มจะอ่อนแอแล้วครับ
ทำไม
ทำไมถึงเริ่มจะอ่อนแอล่ะ
ก็เพราะว่า
เพราะว่า
พวกมัน
พวกมัน
บุกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรา
เรื่อย เรื่อยๆแล้วเรา
ก็สู้ได้
สู้ได้แหละ
แต่แค่
แค่
อาวุธนั้น
อาวุธนั้น
โหดยังไม่พอ
ยังพอ
ฮะ
ฮะ
โหดยังไม่พออีกเหรอ
อีกเหรอ
ใช่ครับท่านหัวหน้าเก็บมา
ใช่ หัวหน้า เก็บมา
แค่เกาะ
ให้แค่เกาะ
ไม่น่าจะสู้ได้
ได้นะครับ
ก็จริง
ก็จริง
ฉันไม่น่า
ไม่น่าจะสู้ได้หรอก
จะสู้ได้ เสียงอะไรวะ
อะไรวะ
แก
แก
ติ
ติง
เฮ้ย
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 แกทำอะไร
ทำอะไร
แกคิดว่า
แกคิดว่า
เก่งงั้นเหรอ
งั้นเหรอ
ได้
ได้
ติ
ติง
เฮ้ย
เฮ้ย
แกทำหัวหน้า
ฉันเหรอ
เฮ้ย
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 แกทำอะไร
ทำอะไร
ฮะ
ฮะ
แกทำอะไร
ทำอะไรแก
แก ฉันก็ปลดไฟเหมือนกันเว้ย
กันเว้ย
ปลดไฟเว้ย
ไปเว้ย
อืม
พูดไปเฉยๆเฮ้ย
เฮ้ย อืม
อืม
ไปพวกเราหนี
เราหนี
หนีอะไร
อะไร
ของมันวะ
วะเฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหน
ที่ไหนวะเนี่ยเพื่อน
อะไรอะไร
อะไรอะไร
ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
เออ
เออ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ
ทำไมเรา
ทำไมเราอยู่ที่ได้ไง
ที่ได้ไง เฮ้ย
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 ยังไงวะ
ยังไงวะ
เราทำอะไรกันดี
ทำอะไรกันดี
จืพวกแกนี่แหละ
นี่แหละ
ฉันจะฆ่าพวกแก
แก
เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เฮ้ยแกส่งตัวอะไรมา
อะไรมาเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ตัวอะไร
ตัวอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันไปก่อนละ
ไปก่อนละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
อู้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 ฉันมีพลัง
ฉันมีพลัง
ที่โหด
ที่โหด
ฉันไปแล้ว
ไปแล้วอะ
นี่พวกแกปล่อยของมาโจมตีฉันใช่ไหม
ใช่ไหม
อะไรไม่รู้เรื่องเลย
เลย
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไง
ได้ยังไง
ในเมื่อมีแค่แก
แก
เมื่อกี้มันยังโจมตีฉันเลยเนี่ย
ฉันเลยเนี่ย
เฮ้ย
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 โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
จับเพื่อนเราไปเรื่อย
จับเพื่อนไปเรื่อยๆเลย
ไม่นะ
ไม่นะ
จับเพื่อนเราไปเรื่อย
ไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ฉันฆ่ามันได้แล้ว
ได้แล้ว
อะไรกัน
อะไรกัน
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปไปวิจัยดีกว่า
วิจัยดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
วิจัยแล้ว
ใจแล้ว
มันไม่ใช่พวกเดียวกันด้วย
เดียวกันด้วย
เฮ้ยเราไงดี
เฮ้ยเราไงดีอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ
สิ่งที่เราทำก็คือ
สิ่ง ที่เราทำก็คือ
อัปเกรด
เกรด
ฉันไปอัปเกรดก่อน
ก่อน
ฉันก็ยังไม่มีอะไรให้อัปเกรดเลย
เกรดเลย
ฉันไม่ต้องอัปเกรดก็โหดอยู่แล้วนะ
อยู่แล้วนะ
โอ้ยฉันอัปเกรดเสร็จแล้ว
ฉัน เสร็จแล้ว
นี่ดูสิ
นี่ดูสิ
ฉันมีโล่ใหม่ด้วย
ด้วย
โอ้โหโล่โคตรไฮเทค
โลโคไฮเทคอ่ะ
อืมก็
ก็
ดีนะ
ดีนะ
ถึงว่า
ถึงว่า
กันพลังจากมันได้หรือเปล่า
มันได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ก็ยัง อ๋อไม่รู้
ไม่รู้สิ
แต่เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ไป
ไป
พวกเรานอนกันดีกว่า
พวกเรานอนกันดีกว่า
ในสุด
ในสุด
เราก็จะบุกฐานทัพมัน จะมาบุกฐานทัพพวกข้างั้นเหรอไม่ง่ายหน่อยนะ มันเป็นปัญหาที่แกจะต้องเจอ ฮะไปไหนของมันอะเฮ้ย
เฮ้ย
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 ไอ้เจ้านี่ฉันฉันช่วยหาทดลองแล้วไม่ใช่ไง ยังไงก็ตามนะฉันทดลองมันไปหมดแล้ว
แล้ว
แล้วฉันจะมาสู้เองภายหลังนะ
หลังนะ
เปิดตัว
ตัว
ลูกน้องของฉันที่โหดฉันอัปเกรดให้มันแล้ว แสงเลเซอร์ที่โหดขึ้น โอเค แล้วอย่าลืมขาดลูกน้องตัวโยงของฉันที่ฉันรักมากสุด นั่นก็คือ ฉันเองแหละ อยู่ในระดับที่พวกแกแทบจะสู้ไม่ได้หรอกงั้น มาลุยกันเลย
กันเลย
มา
มา
ฉันเปิดก่อนแล้วแหละจืบเฮ้ยจืบแอะเฮ้ยกระทำมันขาดแล้วทำไมจืบเฮ้ยแกจะทำอะไร แกมีแค่นี้เองเหรอ ฉันก็มี ฉันอ่ะฉันก็สามารถรับเสียงแกได้เหมือนกัน ฉันจะยิงปืนใส่แกบ้างจืบจะพีชีพเองเฮ้ยปังจืบพวกแกนี่ไร้ค่าจริงๆเลย ชิงชิงโอ้ยอ่ะติงเออเออเออพวกแกนี่อ่อนหัดไปเราถึงเวลาปล่อยของหนักเผาพวกมันซะเฮ้ยฉันมีพลังอยู่นะฉันจะตีแกตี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 เผาไฟเจ้านกจ้าทำดีมากเลยไปลุมพวกมันเลยจื้อเผาไฟให้พวกมันบาดเจ็บช่วยแกจะมาสู้ข้าเหรอแกนี่อ่อนหัดชะมัดไม่มีอาวุธอะไรเลยมีแค่หมัดนี่นะฉันมีหน้ากากเว้ยพังยิงเลยจูปังอ่ะจะเฮ้ยฉันพาไม่ดีแล้วฉันต้องออกลงแล้วเฮ้ยชิงชิงชิงปังแกกับข้ามาสู้กันที่นี่ป่ะเฮ้ยไปไหนกันวะไม่รู้ช่างมันเถอะเราต่อสู้ที่นี่แหละแกนี่อ่อนแรงชะมัดแกนี่อ่อนแอมากเสือจัดการมันเลยโอ้ยฉันเจ็บไปทำไมคือเสียงแกแรงนั้นโอ้ชิงชิงเธอเช็ดฮ่าโอ้ปังโอ้ปังอืม แกนี่ก็อ่อนหัดใช้ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้แกไม่มีอาวุธแล้วแกก็ยังจะสู้ แต่แค่หมัดของแกนั้นทำอะไรข้าได้นิดเดียวเองแหละ งั้นเหรอ งั้นลองมาสู้กันตัวตัวๆดิ ได้
ได้
เดี๋ยวฉันจะมาสู้กับแกตัวตัวๆงั้นแกไปสู้กันก่อนนะ
ตัว ก่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะสู้กับเจ้านี่เอง
นี่เอง
มา
มา
มา เอาเลย
เอาเลย
แกมีแกนกลางเพื่ออะไรอะ
อะไรอ่ะ
แกลืมเหรอว่าแกใช้ได้
ใช้ได้
ฉันเผาหน้าแกไปเลยแต่ฉันก็มีหน้ากากเหมือนกันแหละ ฉันไม่น่าหลอกให้แกใช้เลย มันมันคงจะไม่สนุกขึ้นนะนะ
ขึ้นนะนะ
แต่ฉันก็
แต่ฉันก็
ไม่ได้คาดหวังอะไรกับแกมากหรอก
มากหรอก
เออมา
มา
ฮ่าฮ่าฉันก็เก่งกว่าแกเยอะแหละ
เยอะแหละ
แล้วทำไม
แล้วทำไม
แกถึงทำให้ฉัน
ให้ฉัน
สู้อย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ล่ะ
เออ
เออ
แต่ฉันก็ลืมไปเหมือนกันแหละ
กันแหละ
ว่าฉันมีน้ำกรดด้วย
ด้วย
แกคงจะแพ้น้ำกรดมาก
มาก
น้ำกรดมากเลยสินะ
สินะ
เออ ก็ใช่ไง
ใช่ไง
ทำไม
ทำไม
ฉัน
ฉัน
ฉันคงจะต้องใช้ของหนักกับแกแล้ว
แล้ว
น้ำกรด
น้ำกรด
อ้าแค่ตัวตัวอะไรก็ไม่ไหวเหรอ
เหรอ
ไปสู้กัน
ไปสู้กัน
ชื่อแกทำเพื่อน
แกทำเพื่อนครั้ง
ข้าจืดตาฉันดูดซับลำแสงอันกระจอกของแกได้ ฉันนี่แหละโหดที่สุด
ที่สุด
ใช่นายโหดมาก
มาก
อ่ะ
อ่ะ
ตัดมาที่พวก
ตัดมาที่พวก
นี่มั่ง
นี่มั่ง
แกทำอะไรก็ได้บ้าง
บ้าง
ฉันก็จะสู้ไง
ไง
มา
มา
จืดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายตายไปซะฉันก็ต้องตอบโต้กลับมั้งแหละ
มั้งแหละ
โอ้ย
โอ้ย
ฉันจะเผาหน้าแกจูเอ้ยจูฉันก็มีโล่แต่โล่ฉันหายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
จืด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 ป้าบุกแกก็โหดกันนะเนี่ย
กันนะเนี่ย
ฉันยังไม่ได้โจมตีฐานทัพเลย
เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แกก่อนที่แกโจมตีฐานทัพ
ฐานทัพ
แกต้องผ่านด่านทั้งหมดไปให้ได้สักก่อน
ก่อน
นั่นเหรอ
นั่นเหรอ
ยังแกมาตัวตัวกับข้าไหมล่ะ
ไหมล่ะ
มาดิ
มาดิ
ได้เลย
ย
อืม
อืม
แกเนี่ยนะ
เนี่ยนะ
ชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่นจริงๆอ่ะ
จริง อ่ะ
ใช้ได้นะเนี่ย เอ้ยฉันก็บาดเจ็บเหมือนกัน ไอ้เจ้าหน้ามันโหดจริง แล้วมันก็ยังคุยว่าไม่โหด เอ้ยเอ็งรู้ได้ไงอ่ะ ก็ฉันฟังมันอยู่ไง โอ้ ผมรู้แล้ว คราวนี้แหละ เราจะบุกโจมตีฐานทัพมันให้สิ้นซากซะ แล้วเราก็จะได้ ไป บ้านที่เราคิดถึง ทำไม การมาเที่ยวของฉันครั้งนี้ ถึงอันตรายขนาดนี้เนี่ย ใช่ แล้วตอนนี้บ้านพักฉันเป็นไงเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรหรอก แกมาเที่ยวครั้งนี้แกอาจจะไม่มาเที่ยวเลยอีกก็ได้ อืมใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ฉันก็คงมาแหละ แต่ว่า ถ้าไม่มีเพื่อนอย่างพวกนาย ฉันก็คงไม่ได้มาตรงนี้แหละ โอเคไม่เป็นไร